เซยะวิ่งเข้ามาซัดลูกนี้นิ่มๆครับโอ้ ตีเสมอครับในช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้ายครับ KHONKAEN FC ครับ
โอ้ยิงเข้าตรงเหมือนหนึ่งประตูต่อหนึ่ง โอ้โหสุรากรยันไม่อยู่ครับ ทุ่มต่อเนื่องก็เลยทำให้ได้ลูกจุดโทษนะครับ ถึงตรงกลางครับ เยือกเย็นมากด้านของเซยาสุกิชิตะ
เปิดเข้ามาดูเรียบร้อยครับ โอ้โหไล่มาแล้วครับหนึ่งประตูต่อสองครับ
โอ้โหเอาจนได้ครับ นิ่งนอนใจไม่ได้แล้วนะครับระนองยูไนเต็ดครับโอ้โหจังหวะนี้มาพลาดนะครับจากลูกโหม่งนะครับ หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับทิติทุมพรครับโหม่งให้ระนองดูครับจังหวะลูกเตะมุมลูกนี้เปิดได้ดีครับจักริดจิตสบายแล้วก็สุดท้ายโหม่งแบบสบายๆเหมือนกันนะครับจังหวะนี้ของทิติทุมพรครับหนึ่งประตูต่อสองครับไล่
ตีป่ะฮะ
ระนองยูไนเต็ดมาแล้วครับโอ้โหจังหวะรับไม่อยู่นะครับจังหวะนี้ไม่ชกออกไปนะครับ
หายมาที่สราวุธ ทำชิงกันอยู่สมประสงค์เปิดมาเอาครับสวยครับพงษ์พัฒน์มาลูกนี้มันแปลกแล้วจริงเรียบร้อยเลยครับจากกฤษครับทำประตูตีเสมอให้กับ KHONKAEN FC จนได้ครับโอ้โห แปลกแล้วเหมือนดีกลับกลายเป็นดีครับ
ว่าเปลี่ยนได้ถูกนะครับจังหวะให้มาครับดูพงษ์พัฒน์ครับ โอ้โหได้มาเข้าทางจักริดพอดีเลยครับจะบอกว่าส่งก็ไม่น่าใช่นะครับจังหวะเหมือนจะหักมือว่าเนี่ยฮะ มาเข้าทางจักริดพอดีครับ
เอาละครับตอนนี้ตีเสมอได้ แต่แต่ก็ต้องชมทางพงษ์พัฒน์ด้วยนะครับไม่อยากจะยิงหรือจะผ่าน
กับเซยะรวมทั้งอีมานชาบี้ครับก็ทำให้ตัวเป้าตัวที่จะเลือกจ่ายบอลไปให้มันก็ไม่มีนะครับ
อ้าวหลุดแล้วครับไปครับอีมานอีมานเน่งเน่งอีมานยังไงรอแล้วสกัดเข้าประตูตัวเองไปครับ โอ้โห ก็ไม่มีทางเลือกอื่นเลยนะครับนอกจากจะสกัดซึ่งสกัดผิดเหลี่ยมครับลักษณะอาร์มเริ่ม สุดท้ายไล่ตีเสมอได้สำเร็จนะครับหนึ่งประ
จังหวะที่เปลี่ยนมาก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ บอลไปฉลับนะทำให้ลูกนี้ทาง เลือกเปิดให้เซยะแต่ว่าลักษณะที่เท้าสกัดมาก่อนนะครับเลยเข้าประตูตัวเองครับ
ต้องใจเย็นนะครับพี่มาน หลุดเหมือนกัน เอามาอีกแล้วครับ คราวนี้ละสี่ต่อสี่เซยะเลี้ยงจี้กินตัวไปก่อนนะครับไม่มีใครตัดให้ซ้าย เบาเกินไปยังพอได้อยู่จับจับแล้วไปต่อเอาแล้วครับเข้ากรอบเขตโทษด้านในมีอยู่สองสาม อิมานไปไหนยิงยัดมาเองแล้วหลุดหนึ่งหนึ่งเรียบร้อยเลยครับล้ำหน้าไหมไม่ล้ำก็แซงสิครับ โอ้โห พามามันทำได้ครับ โอ้ยตามหลังลูกหนึ่งแซงเฉยเลย
เกมเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่นี่เป็น ไฮไลท์สำคัญในช่วงท้ายครึ่งแรกเลยนะครับขึ้นนำสองหนึ่งครับ
โอ้โห
KHONKAEN FC
นี่คืออะไรเนี่ย อ่าเดี๋ยวเรากินอยู่ โอ้กินก็แกะไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวดูกันนะครับบอลที่ออกมาจากเท้าอีมานตอนยิงเนี่ยตัวทำประตูอยู่ไหนครับ ไม่มีล้ำนะครับสบายๆเลยครับสองประตูต่อหนึ่งครับ
โนฮาระนะครับโปรเตอร์ของ KHONKAEN FC เห็นขึ้นมาเติมเกมบุกไม่กี่จังหวะนะครับ มีชื่อเป็นผู้ทำประตูครับโล่งๆแบบนี้ก็ไม่พลาดนะครับ
แต่เปลี่ยนลงมานี่จากกริดนี่ยังไม่ค่อยมีบทบาทเลยนะครับ ยกมาเอาละหลุดมาแล้วครับเดียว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 แต่ลบแต่ลบเข้าไม่เข้ายิงแล้วเข้าครับโอ้โห ว่า พักแป๊บเดียวบอกไม่มีบทบาทยิงโชว์ซะเลยครับพี่ขอโทษครับแม่ โอ้โหเข้าไปแล้วครับพลิกนำอีกครั้งหนึ่งนะครับสามประตูต่อสองครับ
ลุ้นแทบจะวินาทีสุดท้ายนะครับจังหวะออกบอลของจักริดจิตสบายนะครับสวิตช์ไปผมรับเกือบจะสกัดได้อยู่แล้วนะครับ งัดมาลูกนี้แล้ว
โอ้โห พูดครับตัวไกลนั่นแหละครับตัวที่วิ่งไล่มาแล้วครับทำให้ไม่ล้ำ
เดี่ยว เดี่ยวมันเลยครับ ถ้าหมดชีวิตเกือบจะล้วงบอลเฉียวเส้นได้นะครับ
บอลเป็นนิ้วอะครับที่ไม่ทันอ่ะ
ส่งเข้ามา
คาบี้เปิดเอ้าลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ บอลมาตกเสาไกลแล้วเป็นเซยะครับอยู่ที่เวลาครับลูกนี้กระแทกบอลเข้าไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับขอนแก่นออกนำจนได้ครับ
เป็นประตูที่ได้มาแบบไม่คาดคิดเลยของ KHONKAEN FC
ไอแมนพักบอลขึ้นมาได้ สมประสงค์วิ่งทำทางขึ้นไปอ่ะครับไหลไปตามช่อง แล้วเปิดหักเข้าในมาสวยครับบอลเล่ลูกนี้สุดยอดครับโอ้โหเซยะซูกิชิตะหนึ่งศูนย์ครับสำหรับเจ้าบ้าน KHONKAEN FC ประตูที่สามของเจ้าตัวด้วยนะครับ
จับบอลได้ดีครับตั้งเองขอนแก่นจะสวนบ้าง บอลที่พรหมิน พรหมินเพื่อนวิ่งหน้าตั้งไปแล้วครับจะจ่ายไม่จ่ายแม่เลี้ยงอยู่ครับแล้วก็ลองยิงไกลจังหวะนี้โอ้โหแล้ว เสียบเสาไปเลยครับพรหมินเป็นประตูตีเสมอให้ KHONKAEN FC ครับ บอกว่าเนี่ยกองหน้าดูจุดประมาทไปหน่อยครับเนี่ยไม่มีใครเข้าครับ ก็ถอยเยอะมากไปหน่อย ไม่ได้เข้าครับแต่ว่า ต้อง เลย คือ ไปเข้าครับแล้วก็เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับ
อยู่ด้วยกันสองคนนะครับรณยศ ตีขึ้นมาตรงกลางลูกนี้ทิตินะครับ แล้วยิงเลยครับหนึ่งศูนย์ครับ ทิติชุมพรนะครับ ยิงมุมแคบให้ KHONKAEN FC บุกมานำศรีสะเกษกับกองเชียร์ที่ยืนร้องไห้เลยครับจังหวะนี้
เส้นหลังเลยครับบอล แล้วก็ไม่มีเหลี่ยมจะเปิดนะครับตัดสินใจอะไรไม่ถูกแล้วก็ยิงดีกว่านะครับซัดเปรี้ยงเข้าไปโอ้โห มันเหลือมุมอยู่ที่เสาสองนิดเดียวครับ พออัดเข้าไปแล้วระยะมันใกล้เลยนะครับตรงศักดิ์ก็ไม่ทันแล้วครับ นี่แหละครับที่บอกว่าโอ้โห นานๆมาทีครับแต่ว่ามาแล้ว เริ่มจะมีหืน
เลี้ยงหนึ่งด่านแล้วก็เปิดโด่งเข้าไปที่หน้าประตูแล้วก็ได้โอ้โหสกัดแล้วก็เข้าไปแล้วครับโอ้โหความผิดพลาดของแนวรับอุดรธานีครับ ทำให้ KHONKAEN FC ทำประตูไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับ
ในมุมเปิดเข้ามาแล้วเสีย ยิงลูกนี้เข้าไปเลยครับ KHONKAEN FC ออกนำก่อนครับ โอ้โห ดูครับมีทีเด็ดนะครับ
จากการยิงของจักริดจิตสบะจิตสบายครับลูกนี้ฮะไม่มีใครประกบเจ้าตัวเลยนะครับลูกนี้โล่งเลยฮะแล้วก็ได้แปเน้นๆครับตามน้ำทางด้านจิรวัตรวังทัพทันเนี่ย โอ้โหไม่ได้เซฟเลยครับพุ่งไปไม่ทันแน่นอนครับจังหวะนี้ รูปเกมเป็นรองครับแต่ว่าตอนนี้ครับนาทีที่สี่สิบสี่ครับ KHONKAEN FC ออกนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้โหเฮเลยครับให้เฮเลยครับ เอามากมูล อ่า
วรุษแหมบอลแรกยาวไปหน่อยแต่ว่ายังได้ครับคืนกลับมาแล้วบอลมินเบิ้ลต่ออีกทีรัตพลไปตรงนู้นแล้วครับข้างหน้ามีแต่อ้อมสวยครับรัตพลเปิดเข้ามาลูกนี้โมงโอ้โหหนึ่งศูนย์ไปเลยครับจังหวะขึ้นมาของขอนแก่นและพุ่งบวงเข้าไปอย่างสวยงามของเซยะซูกิชิตะ
พุ่งหลงลูกนี้ ดูดีครับจิ้มหลอกแล้วโอ้โหสวยมากครับแต่อ้อมแล้วไปแล้วเปิดได้รับแน่นอน สอดมาจากข้างหลังนะครับสำเริงก็เพราะว่าพะวงนะครับเพราะว่าข้างหน้านี้ก็ต้อง ระวังนั่นของธีรพัฒน์ด้วย แต่ว่าตัวหลังเนี่ยอันตรายกว่า
ก่อนเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษขึ้นโมงแล้วโมงอีกทีเรียบร้อยครับโอ้โหจังหวะขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งของขอนแก่นครับนาทีที่หกสิบสามนะครับ
แบบนั้นอีกแล้วนะครับ นี่เป็น น่าจะเป็น
ต้องดูว่าเป็นใคร
เล่นญี่ปุ่นนะใช่ครับ สองคนที่มีหม่งตั้งแล้วก็หกสิบสามดูทีครับฟรีคิกของสุรกรเปลี่ยนตัวลงมาได้เรื่องเลยครับ แล้วก็เป็นยูกิสำหรับโหม่งลูกนี้ต่อให้กับเซยะซูกิชิตะครับโอ้ญี่ปุ่น connection ครับลูกนี้ โหม่งตั้งแล้วก็จบที่ญี่ปุ่นเหมือนกันคือเซยะครับ
ก่อนเปิดทางนี้มาไม่ได้ครับมีเดชโมงมา พักอกอีกทีสายสองเก็บได้แล้วยิงลูกนี้บอลฉลับเรียบร้อยเลยครับโอ้โหกลายเป็นสามหนึ่งเลยครับ โอ
โอ้
ยลูกยิงของขอนแก่นลูกนี้
้ แล้วเหมือนจะไม่มีธงจากผู้ช่วยด้วยครับโอ้โห ดีใจ
วรุษบุญสุขครับ
โอ้ที่อาจจะเรื่องของ เชียงใหม่ก่อน เครดิตในสนามมาให้เป็นไปเยือนอุทัยธานีนะครับตอนห้าโมง
ส่วนเกมเชียงใหม่ดาร์บี้แมตช์นี่เห็นแฟนๆเชียงใหม่ทั้งยูไนเต็ดอะไรก็เข้ามาเม้นกันนี่เดี๋ยว ยี่สิบแปดมีนาคมเจอกันนะครับเชียงใหม่ดาร์บี้แมตช์นัดที่สอง แต่ว่าจังหวะนี้ก่อนขอนแก่นเปิดแล้ว
โอ้โห
ลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหประตูต้องบอกว่าเป็นประตูตอกฝาโลงเลยครับ
ฝังเลยครับมา ขึ้นนำสี่ต่อ ดูครับขึ้นมาวันนี้ของสมประสงค์ครับเปิดยัดเข้ามาแล้วโอ้โหน่าจะเป็นพงษ์พัฒน์แหละครับ ตัวที่สอดมาเสาแรก เปิดยัดมาแล้วก็ติดบอลเปลี่ยนทางครับ
เปิดลูกเตะมุมมา แล้วดักลาดมงเกี่ยวมาได้บอลอยู่ที่กฤษดากร เกือบสั้นไป ได้โยนเข้ามาอีกทีนึงถึงไหมแล้ว เรียบร้อยเลยครับเป็นประตูขึ้นนำของทีมเยือนขอนแก่นนะครับ
จักรีครับลูกนี้เปิดโด่งโด่งอ้าวบอลเอ้ายังไงครับเข้าประตูไปเลยครับ
หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเป็นทางด้านวรุษบุญสุขนะครับไปแล้วครับ
นี่ครับจักรีครับเปิดโด่งโด่งบอลเอ้า อ๋อบอลตกพื้นนะครับ เข้า บอลชนเสานะครับ
มงไปโดนเท้าวีรวุฒิไวยงาม
นี่หลบไปสวยมาก บอลมาอยู่ที่จะเป็นมุสกีมมุสกีมลากเข้าไปมุสกีมมุสกีมโยนเข้ากลางแล้วแล้วเรียบร้อยแล้วครับลูกนี้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห นี่ครับและเป็นประตูขึ้นนำของ KHONKAEN FC ไปเลยครับ ประพัฒน์เนี่ยรับกระชอกครับบอลไปเด้งครับแต่ลูกนี้ครับขอนแก่นมาเนี่ยครับอย่างที่บอกขอนแก่นมาแล้วแล้วซับลูกนี้โซเรียบร้อยครับโอ้โห เป็นพงษ์พัฒน์ครับหมายเลขสิบสาม ขอนแก่น พงษ์พัฒน์เอกตาแสง